สยองดีว่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ เราจะได้ขึ้นไปกันเลย
ท่าทางพักดีแล้วหรอ ก็
อ้าวมีหลายโหมดให้เลือกเลย เอาสีแดงนี่
ไฟไปทาง กูก็อยากซัดมั่งเป็น impostor มั่งทำไมหล่อนทำอย่างนี้เนี่ย เชิญ
โอ้ อันนี้ได้บินแน่ค่ะ ได้บินเป็นนางฟ้าแฟว บินซะสูงเชียว เดี๋ยวเราสาวกันเลย เราสอง กันเลยนะฮะ ฮึบ ฮึบอันนี้สีเขียว สีเขียวเด้อเออเออ ดู
สวิตช์ไฟ
ดูดีเป็นลูกตุ่มเลยเววฟิว
มันต้องตัดไฟตรงนี้แล้วก็ ข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ
มาแต่งแล้วนะฮะ
กุญแจวง
เราได้เป็นนางฟ้าสวยจังเลย สวยจังเลย
ว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดา
อุบาท อ่าเราขอมาดูกันเลยนะฮะ
ตัดสินใจ
ว่ามีไก่
ไปตลอด
กี่นอนกี่ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวคงอยู่กับนางได้ไม่นานหรอกดีโอมองไม่เห็นเลย อ๋ออันนี้รูปตะลุงนี่
เป็นผู้ชายเหรอ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันเลยฮะเรามีร่างชายแท้
ผู้หญิงนั่นหรือว่าอะไรทำไม
บลาบลาบลาบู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 
นางถึงมาอ่านตะลุงนี้อย่างนี้วะเนี่ย
ฮบ
เอาล่ะผมอยากอ่านโน้ตที่เขียนอยู่บนโต๊ะฉะนั้นขอเวลาแป๊บ
อืม เอา ตีเอาคิตริวเออ
ครอบครัวจาก
เอาน้องแมวนะฮะชุดประจำแล้วเราขอไป
พวกเราเสียใจด้วยที่เราจะต้องแจ้งคุณว่า
เราจะมีทำเป็น อี พี เลยฮะ
ของคุณเริ่มที่จะมีปัญหา
แบบทำเป็นซีซั่นเป็นหนังลูกตุ้ย
ตัว คุณมี
โอเคขอตัดตรงนี้เลย
ก็คือ
เดี๋ยวเราจะไปถึง
ไวต่อแสงอย่างมาก
จุดเริ่มต้นก่อนนะฮะไปปุยเดี๋ยวขอตัดก่อนเลย
ปกติ
เรามาจุดเริ่มต้นตรงนี้นะฮะเราจะมาหาป้ายกันนะฮะพอเราจะมามีภารกิจก็คือไปหาเจ้าของแล้วก็ตัดไปตอนเจอเจ้าของก่อนละกัน โอเคได้ฉายาแล้วฮะแมวจรสายดำ
เอามันไปจาก
<laughs> ตอนนี้เราเจอคนที่น่าจะเป็นเจ้าของให้แล้วนะ ฮะ <laughs> เขาตัดตอนที่เขารับเลี้ยงได้ดี ตอนนี้เหมือนดีคนเปิดเผยความลับของเราเดี๋ยวเราจะจัดการเขาทีหลัง <laughs> จัดการทีหลัง ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจัดการได้แล้ว <laughs> เอาไปเปิด no เดี๋ยวนะทำไมทำแบบนี้ เดี๋ยวผมไปหาเจ้าของคนต่อไปก็ได้
ใหม่ไปไม่ได้ทำไมพูด
เดี๋ยวเอ๊ะ อ่าคนนี้เคยเจอฮะ
กล่องของผู้เล่น
ตอนยังไม่ได้ถ่ายคลิปยังเจออยู่
ถ้าเกิดเธอกลัวแสงสว่างจริงๆไม่แน่ไอ้พวกความสนใจของเธอ
อือฮึสวัสดีมนุษย์ คนนี้ต้องจัง
ไม่แน่อาจจะเป็น
อุ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ย
ฉลาดเพื่อนจีเนียส
อ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอีอีอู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 อ่ะไออีอีอีอูอ่ะ
โชคดีเหลือเกิน ที่มีนี่สวม พอดีเลย
โอเควันนี้เราจะมาทำการ ลอกแผนการลับนะฮะ ต่ออี อันนี้ อี พี หนึ่งขอตัดจบไปเลย มูฮ่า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 